ครับ กราบสวัสดี ช่วงแรกกราบสวัสดี FC ทุกท่านที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องเขาครับช่อง Ucพระโคซิ่ง101ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาลูกๆออกมา กวดเฟี้ยงตอมเฟี้ยงละครับพี่น้องครับภาษาอีสาน พ่อแดงงัวออกมาปล่อยครับพี่น้องครับนี่ครับหลังการ เก็บเกี่ยว เขาก็15ไปแล้วครับพี่น้องครับ ก็ออกมาตอมเฟี้ยงมันนี่ครับตากไว้2-3 แดดแล้วครับพี่น้องแต่ว่าหมอกยังเสาแห้งๆซ้ำฝนครับ ครับลูกๆก็ออกมาซอย ก็ดีครับมันหยุดเสาร์อาทิตย์ลูกๆผมแต่ละคนก็ออกมาซอยดีก็ถือว่าโอเคครับ ครับอยู่ในกรอบอยู่ในเขตอยู่นี่ลูกชายไงอยู่ม.2 ม.3นี่มักเตะบอล ส่วนหอยซี่มักไปซื้องัวน้ำพอครับไปส่งงัว ส่วนผู้น้อยเชอรินคนนี้มักร้องเพลงครับ พอก็ ร้องคาราโอเกะเล่นยามแลงผ่อนคลายลูกสาวก็สิร้องนำครับ เนี่ยฟังเรียนอยู่นี่ เงินพี่น้องหัวบ้านมาขอผมไปให้งัวกินผมก็ให้เลยครับผมบ่ได้ขายเลยครับพี่น้องครับผมให้เพิ่นกวดแล้วเลย ที่เพิ่นที่โตเนาะพี่น้อง ที่โตบ่มีก็ไปขอแบ่งเพิ่นมาได้ครับ กำลังกวดอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับเลยยัง ท่านใดท่านมีทุนมีฮ้อน ก็เข้ามาติดตามทางช่อง YouTube ของเราได้ครับผมอัปเดตลงทางช่อง YouTube เกือบทุกมื้อครับแล้วก็ หรือว่ามาเพิ่มเพื่อนทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook ขายงัวผมก็ เฟซหำหวานพระรานชัยครับพี่น้องครับเข้ามาเพิ่มเพื่อนก็ได้อันนั้นเป็นเฟซขายงัวโดยตรงนะครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องนะครับเข้ามาเพิ่มเพื่อนเดี๋ยวผมจะรับเพื่อนเองครับ หำหวานพระรานชัยครับ อันนี้เป็นน้ำแฝงของผมมาโดนหรอครับพี่น้องครับตั้งแต่ เรียนหนังสืออยู่ การอาชีพ เกษตรวิสัยผมนะครับพี่น้องครับเป็นน้ำแฝงคุณครูเอิ้น หมู่เดียวกันเรือนครับก็เลยได้แซ่นี่ซื้อนี่มาเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ ฝากแอดมินหำหวานพระลานชัยนำครับ ย้อนกลับมาชม เก็บฟางครับนี่ครับลูกๆก็ถือว่าดีโอเคมาซอยงาน พ่อแม่ ตลอดครับว่าตะวันหยุดลงเพิ่นครับ เพิ่นก็ ให้อาหารงัวออกมา กวดฟางซอยแล้วก็มาเกี่ยวหญ้าซอยครับก็ดีใจแห้งครับพี่น้องดีใจแห้งที่ว่า มีลูกใส่งานได้แล้วก็บ่ไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดครับพี่น้องครับมันบ่ถือรางวัลที่หนึ่งผมก็ดีใจว่าถือรางวัลที่หนึ่งพี่น้องดีใจมองไหนมองว่าลูกผมได้เวียครับแล้วก็อยู่ในกรอบในเขตเสียฟังคำพ่อคำแม่ ที่อบรมสั่งสอนไปครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้เปรียบเทียบครับพี่น้องครับอันนี้ยะบุรีกันครับ เล็กน้อยบางคนอยู่แถวตำบลหมกผมนี่อยู่ป.5 ป.6นี่อมบังซ่าแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับอันนี้ก็เพิ่นก็เป็นเบ้าแล้วล่ะ แต่แม่นว่าครับ แต่แม่นสมัยตะกี้ผมว่าเมียตัวน้อยครับพี่น้องม.2 ม.3ผมได้เมียแล้วครับชีวิตว่าได้เป็นเด็กน้อยครับ นี่ครับ เราสิผ่าน จุดของคำว่า วัยรุ่นมาได้เนาะครับพี่น้องครับนี่ครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ ท่านใด อยากชมงัวก็เขาไปชมทางช่องเขาได้ครับผมก็อัปเดตลงไปนั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็ มีทั้งราคาถูกราคาแพงปะปนกันไปครับ บรรยากาศโดยรอบเพราะเราเคลียร์ฟางเสียกะที เอาลวดไฟฟ้าออกมาล้อมประมาณ2 ไร่แหละครับพี่น้องครับ ปกติก็หน้า2แถวมันสิ20 ไร่แต่ว่าอันนี้มันเขาปีท่านนี่เกี่ยวครับพี่น้องครับแบบคาดว่าปลายพฤศจิกาหรือว่าต้นธันวาก็สิเกี่ยวข้างล่างกับท่านนี่เกี่ยวครับ ก็สิล้อมลวดไฟฟ้าไปก่อนจัก2 ไร่ พอถึงสวนนั่นก็สิบ่ปล่อยงัวเข้าไปแล้วครับพี่น้องครับให้เข้าไปตอนยามกินน้ำ ก็ มันต้นไม้หลายครับพี่น้องครับต้นละ200-300ต้นละ100ต้นละ70-80 บาทซื้อหลายพันอยู่ครับพี่น้องครับ ครับ นี่ก็โทษทีนะครับพี่น้องครับเริ่ม รีวิวให้พ่อพี่น้องเมืองนี่ต้นยูคาที่ว่าช่วงแรกๆก่อนลงหน้านี่ ผมถ่ายทำไปตอนรถมาดูว่าสิปลูกคันหน้าทองคำตอนนี้ปลูกโกยูคาขึ้นมานี่ ใหญ่ท่วมหัวมาแล้วครับพี่น้องครับเดลีใบแตงกิ่งแล้วครับ พันกว่าต้นครับพี่น้องพันกว่าต้น นี่ครับเรายัง ว่ามีผลยังต่อการ ทำหน้าเลยครับพี่น้องครับเขางามเงาครับพี่น้องครับ นี่ว่าต้องมีปุ๋ยขี้งัวขี้ควายใส่งามเงาครับปีนี้ผมก็เน้นเป็นทั้งขี้งัวขี้ควายครับเนี่ยผมเรียนงัวมาปุ๊บขี้งัวขี้ควายหลายอยู่รถผมหลายผมก็เอามาลงทีละหน่อยแต่ว่าหลายเทียมันก็เป็นหลายเองนะครับพี่น้องครับ ฝากเป็นแนวทางโดยรอบ เอาครับสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้แล้วครับกราบสวัสดีครับ